โอ้โหหักไม่ได้เลยว่ะ เอาที่ไปลานหินปุ่มโอ้บักจอด บักจอด บักหาขวาเมือง แม่มันนี่กูแนวมาเห็นโอ้ยโอ้ย โอ้ย ปุ่มแต่ปุ่มว่า ปุ่มยันถนนน่ะ ไปไกลไปวะเนี่ย เนี่ยร้านเนี่ยจอดถ่ายรูปเนี่ย ลานหินปุ่มมาครับ กะไว้ข้างหน้าดีกว่า2 กิโลกว่า กะไว้200 เมตร ไปเลยไปเลย ฮะ จะขอถ่ายรูป โอเคครับ ครับผม ตรงเข้าไปเลยอะตรงข้ามไปเลยอะ เดี๋ยวได้หมดอะเออ เฮ้ย เดี๋ยวไปนู่นก่อนไปนู่นก่อนไปนู่นก่อน นี่แหละเขาถึงบอกว่ามันชัน โอ้โอ้ <laughs> ตรงหลุม ชันกว่าไอ้นั่นอีกอะ มันชันยาวนะชันอย่างเงี้ย ขึ้นตรงเนี้ยขวามือเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ได้ ตีโค้งไกลๆหน่อย <laughs> เออ เราจอดรวมนี่จะผิดอะไรไหม <laughs> โอ้ตรงนี้ก็พอแล้วมาได้ขนาดเนี้ย <laughs> เนี่ยที่เขาลงไปกันอะ
ตรงไหน
เนี่ยที่ขาน่าจะเป็นเส้นทางที่เราจะกลับกัน เออเนี่ยตรงนี้แหละ เนี่ยเราอ้อมไปนี่ไง อ้อมลงไปนู่นไง เนี่ยลงไปเนี่ย นี่แหละน่าจะเป็นทางเราทางกลับเรา
อันตราย
อืม ฮะ
ปิดก่อน
แล้วเราจะไปถึงเชียงใหม่กี่โมงนะ
ไม่รู้อันนี้
<laughs> บรรยากาศมันได้นะครับอะไรก็ห้ามไม่อยู่ครับผม
ไม่ได้ยังไง
<laughs> เมียด่ายังมาอยู่
บอกพ่อว่า
<laughs> อุปกรณ์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เลี้ยงชีพ อุปกรณ์เลี้ยงชีพ อันนี้ฮะ แกงต้มมาม่านะครับ ไปไหนก็จะมีอย่างเงี้ย ครับผม ตัวนั้นก็จะเป็น เส้นขอบฟ้านะครับผม แล้วด้านล่างนี่ก็จะเป็นเส้นทางลง อันนี้จะไปหาพิโลกนะครับ จะไปหาพิษณุโลก ส่วนเรามาจากข้างบนครับผมมาฝั่งอุตรดิตถ์
บ้านพี่บ้านอะไรนะนาอะไร
ฮะ
บ้านพี่บ้านอะไรนะ
บ้านอะไร
เนินอะไรนะ
เนินมะปราง ครับและตอนนี้ก็เวลาอยู่ที่ 17:54 น.นะครับณภูทับเบิกนะฮะ เราก็จะกลับเชียงใหม่ <laughs> ซึ่งเราจะลองกลับเส้น ผ่านพิษณุโลกนะฮะ เมื่อกี้เรามาเส้นอะไรนะเส้น นครไทย คือมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคล้ายๆม่อนแจ่มเลยเนาะ ฮะ คล้ายๆม่อนแจ่มเลยแต่ว่าสูงกว่า อ่ะตอนนี้ อยู่ที่
สวรรคโลก
สวรรคโลกนะฮะ นะครับผมสุโขทัยนะครับผมไม่ต้องถามนะ เมื่อเช้าออกมาจากบ้านตี 5นะครับเพื่อที่จะมาลำปางมาทำธุระนะครับ คุยกันไปคุยกันมาครับผม ตอนแรกจะไปพะเยา แวะเที่ยวพะเยาสักแป๊บไหม ไม่ไปครับผม
เกิดความคิดอะไรไม่รู้ อะไรไม่รู้
สดมาพิโลกครับ ไปปิกบ้านได้ไหมนะกี่โมงแล้วนี่
สี่ห้า
3:40ครับ GPS บอกว่าถึงบ้านประมาณตี 2จะได้หลับได้นอนกันไหม นะ ไปแล้วเหรอ ไปแล้วครับผม <laughs> เดินทางต่อครับผม อะไรนะ โอเค เขาหลบให้เขาก็ ของมีปั๊มเลยว่ะ ดูสีท่าจะได้ใส่เสื้อลายแมนเสริมละ <laughs> เปรี้ยวมากอ่ะ เลี้ยวอ่ะ จะเลี้ยวเหรอ เฮ้ยตรงเพราะว่าพี่เคยมาตรงนี้ละ มันให้ตรงไม่ใช่เหรอ ใช่ ไม่ไปเลยเออไม่ไป <laughs> รถแล้วเนาะ <laughs> อันนี้ยังแควนกะ พับปิกเส้นเก่าเมื่อคืนมึงเฮ้ย <laughs> เสาะปั๊มเลยทีนี้ อันดับแรก
ถ้าเป็นปตทอยู่ถ้าเป็นไหนเนี่ยปตทแต่ไปทางนี้ดีกว่านะ
เอาเชียวเลย โอ้กูขากูอ่อนแล้ว
ที่เราออกมาจากซุ่มมืด
เฮ้ย กว่ากูจะพ้น
ดีใจอ่ะ
เฮียหันไปมืดตึ๊บเลย
หันไปแบบว่าผมมาทางนี้จริงเหรอ
มืดตึ๊บเลย
ถือว่าเราประสบความสำเร็จ เรา ผ่านทางนั้นมาได้
น้ำมัน 5 ขีดเหลือ2 ขีดอะคิดดูอะ
มันก็นะสุดเลยนะเพราะว่า
เดี๋ยวตรงไปนะตรงเข้าเส้นปุ่นเนาะ
ตรงนี้เหรอ
เพราะว่าเราจะเติมน้ำมันไง ใช่ไหม อ๋อไป หนึ่งสองไป อย่าบอกนะปั๊มปิด <laughs> อันไหน95วะ เดี๋ยวนะ95อยู่ไหนวะ95ไหนครับ ฟืบ